ชีวิตไม่มีอะไรมาก <laughs> ทำงานต่อไปนะครับ <laughs> ไม่ทำงานก็ไม่มีครับ ไม่มีไม่ใช่มีเลยครับ ไม่มีตังค์เนี่ยครับ <laughs> ก็เช้ามาก็ปกตินะครับ ผมก็จะเริ่มปริ้นงานปริ้นงานแล้วก็ ตัดงานไล่ตัดงานนะครับ แล้วก็แพ็คงานต้องมาเช็คดูก่อนว่า เอ่อแต่ละเจ้าว่ามีกี่แผ่นกี่แผ่นนะครับ อ่าต้องเรียงดูเช็คดีๆนะครับ ก็ปริ้นงานช่วงนี้ก็จะเป็นงาน เอ สี่ นะครับที่ออกเยอะที่สุดเพราะว่า เอ่อ ตอนนี้ทางร้านเราจัดโปร ห้าแถมห้าเอ้ยไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับห้าแถมห้านะครับ ก็น่าจะเป็น เอ สี่ ก็สิบรวมแล้วก็น่าจะเป็นสิบนะครับ แต่ว่าปกติลูกค้าบอกว่าใช้ไม่ถึงอ่ะทำไงดีอ่ะแต่อยากได้ราคาโปรก็เหมือนจะมีโปรสามแถมสามนะครับเนี่ยครับสีแดงสีเขียวนะครับ ก็ สั่งโปรสามแถมสามแทนนะครับ เพราะว่าจะคุ้มกว่านะครับ ถ้าจะอยากได้คุ้มกว่าก็เป็นห้าแถมห้านะครับ เพราะวันนี้งานค่อนข้างเยอะ เยอะเลยครับ เยอะทีเดียวครับ วันนี้ส่งส่งไม่หมดนะครับ ผมแจ้งไว้ก่อนก็ แต่ถามว่าออกเยอะไหมก็ออกเยอะผมเก็บเก็บงาน เหลืองานหน้าหลังไว้สองเจ้านะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ หน้าหลังเพราะว่ามันต้องเอาประกบกันนะครับ งั้นมัน มันจะไม่เป๊ะนะครับ เราต้องเช็คงานให้ลูกค้าให้ดีนะครับ ก็จริงๆวันนี้ก็มีปริ้นงานให้ลูกค้าผิดไปเจ้าหนึ่งนะครับ ก็เป็นของพี่ พี่น่าจะเป็นพี่ชาไต้หวันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องน้องเร่งส่งให้อีกทีนะครับ เพราะว่า น้องลืมดูนะครับ ตรงกลางไม่ได้เอาออกนะครับ มันจะมีลายน้ำอยู่ปริ้นไปเรื่อยนะครับ ก็คืออ่าน่าจะเป็นเจ้านี้นะครับ ก็เจ้านี้น่าจะเป็นหน้าหลังนะครับ ก็คุณพี่พรุ่งนี้ผมทำให้นะครับ เดี๋ยวเร่งให้แล้วก็ผมจะมาจัดแยกแล้วก็เอาไปตัดแล้วก็เคลือบนะครับ ก็ ไล่ไว้เป็นเจ้าเป็นเจ้าอย่างนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะปนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็น งานโปรนะครับ สามแถมสาม ห้าแถมห้านะครับ มันก็จะมีงาน เอ หก ปนมาด้วย แล้วก็มีเป็นงานเมนูรวมปนมาด้วยนะครับ ต้องแยกดีๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ส่งให้ลูกค้าสลับเจ้าเนี่ยโอ้โหแย่นะครับ ทีนี้ตีกลับหรือว่าส่งต่อกันอุตลุดนะครับ บางทีลูกค้าเขาเขาก็ไม่ได้ว่างนะครับ เราต้องจะมาแจ้งอีกทีว่าพี่รบกวนส่งให้ลูกค้าเจ้านี้ พี่ลูกค้าเจ้านี้ส่งให้ลูกค้าเจ้านี้ มันเสียเวลานะครับแล้วมันเปลืองค่าขนส่งนะครับ เพราะว่าอย่างอย่างของผมจัดโปรเนี่ย ผมไม่ได้เก็บค่าขนส่งลูกค้านะครับ ฟรีขนส่งนะครับก็ไม่ได้เก็บอะไร ก็เราก็ออกให้ลูกค้าหมดเลยนะครับ ก็พ่อค้าเหมือนเดิมถนัดซ้ายนะครับ เวลาทำงานกับคนถนัดขวานะมันจะยากนะครับ มันจะชนกันนะครับ ผมก็จะทำคนเดียวนะครับ จะให้แฟนผมไปนั่งอยู่หน้าคอมนะครับ เพราะว่าตอนเย็นมาแพ็คของเสร็จก็จะแต่งตัวใส่กางเกงยีนไม่ได้ เอ้ยกางเกงขาสั้นไปส่งไม่ได้นะครับ มันไม่สุภาพนะครับ ก็ซัดสักกางเกงเหลืองไปเลยนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ